สวัสดีครับ <laughs> ผมอาจารย์ไชยทรพลิกชีวิตในรายการสมบัติผลัดกันชมครับ วันนี้ผมมาที่งานมอเตอร์โชว์ครับ เป็นครั้งที่ 42 งานเริ่มแล้วลั่นกองรบแล้วครับ งานตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นงานสำคัญประจำปีสำหรับคนเล่นรถคนชอบรถ อะไรเกี่ยวกับเรื่องรถทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นรถใหม่ รถป้ายแดง รถนำเข้ารถในประเทศ รถมือสองของตกแต่งรถมอเตอร์ไซค์ วันนี้มีหมดเลยครับ ผมอยากจะเล่าเรื่องหนึ่งครับในว่ารถใหม่ๆ อย่างนี้เนี่ยมันมีเรื่องของสมบัติผลัดกันชมด้วยเหรอ จริงๆแล้วเนี่ยสมบัติผลัดกันชมมีทรัพย์สินเยอะมากมหาศาลแล้วก็มีทุกวันนะ งานสมบัติผลัดกันชมเนี่ย นอกจากบ้านอสังหาหรือรถ โรงแรมแล้วรถยนต์ก็เป็นส่วนหนึ่งครับ รถยนต์เนี่ย ป้ายแดงมันก็คือสมบัติผลัดกันชมครับ เพราะว่า วันที่มันผลิตเนี่ยเจ้าของ ก็เป็นเจ้าของแล้วมันก็เป็นของชั่วคราว วันหนึ่งมันผลิตเรียบร้อยแล้ว มันก็ส่งไปที่ dealer ก็เอามาขายจัดจำหน่ายต่อ dealer ก็เป็นเจ้าของรถชั่วคราวครับ แล้วในท้ายที่สุด ก็เอาไปขายคนซื้อมือหนึ่งป้ายแดงไป ก็ ใช้ไปก็ไม่ได้ใช้ไปตลอดชีวิตแล้วครับ2 ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปี ก็เปลี่ยน มันก็คือสมบัติผลัดกันชมนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ทุกอย่างของรอบตัวทั้งหมดเนี่ย มันเป็นสมบัติผลัดกันชมหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรม ไม่ว่าจะเป็นบ้าน ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ ไม่ว่าจะเป็นงานศิลปะ ทุกอย่างงานของเก่าทุกอย่าง ถ้าท่านมีของตรงนี้แล้วก็อยากจะให้ผมช่วยแนะนำไม่ว่าจะซื้อขายแลกเปลี่ยน ติดต่อผมอาจารย์ไชยทรพลิกชีวิตนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ